อันนี้นะ
สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้มาฮอดร้านค้าพี่น้องกำลังสิลงร้านค้านะครับพี่น้องสองร้านทุกคน อันนี้ร้าน สองร้านเลยพี่น้อง
อะไรเงี้ย อันนี้เหรอ
ฮะ
มานี่มาอย่างนี้มา มามารับนี่ ลายหนึ่งหนึ่งเล็กหนึ่ง ครึ่ง ไปเลย
โอ้ยวิวทักทายกล้องแน่
สวัสดีครับ เอฟ ซี บัลลังก์สวัสดีครับ เป็นนั่นเป็นแหละเป็นน่ะ
เห็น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 
แป๊บเดียวคือมาลงนี่เนาะแป๊บเดียวเนาะซอยกับคนละหลังเนาะ
แม่นซอยกัน
เขาเดียวเนาะ
เอาเดียว
นี่ได้ได้ได้ไปได้ได้
ขาหมูใช้ขาหมู
ถึงถึงครึ่งหกหลัง ใช้ละน้อยหน่อยคนนึงนะล่าง
ไปข้างนึง
ลบลงไป จานอะไร
ปึ๊บนั่นถือกล้องโทรศัพท์พี่น้องสั่นเลย
ได้มีไหมมาแล้วอยู่ได้ อ่านอ่าน หลังแรกแป๊บเดียวนี่แต่คือสดแล้วไม่ต้อง
ฮะ ฮะ ได้ ได้แล้ว
แตกนะบอลระเบิดแตกนี่แง่ไม่ใช่ อันนี้คือเต็มหาบอยี่เลยนี่เนาะ
ฮะ แม่นเป็นของ
ของใครนี่
นั่นหลอดทำไมหลอดใหญ่ด้วยหลอด
มันเล็กคนใหญ่เลย นี่ไปเต็มให้บอยี่เป็นบอยี่มาจับไปเลยบ่ต้องสอนมูลแม่นบ่เอาพูดได้เลยว่า
เอาเฮา
ว่านั่งเอาแต่ใดเนาะ
แม่นเฮาแล้วแล้วก็เฮาก็นั่งเฮาเมื่อย ก่อนเมื่อย
บ้า ยี่ก็นั่งแล้วบัดนี้ กินนมอีกบ่ล่ะกินนมอีกนะบ่ล่ะ
แม่น เดี๋ยวพลังเติมน้ำแข็งไว้ก่อนพี่น้อง ก็คือเติมถ่าลงกาแฟลงสร้างนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวอีกว่าดีเมื่อยเลยได้นี่
ฮะ
ดีเมื่อยแล้วได้นี่ เอาผักผ่อนแล้วผักผ่อนไปในตู้นะมันสั้นๆเนาะ
แม่น
เจ็บ
สี่ก็ได้คน ได้ยินแต่ว่าใส่กัน
หืม
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วกล่องดี แต่แค่เช้านี่ก็ ได้ยินหมด
แม่นะ
เนี่ยทุกคนน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งพี่น้องนี่นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างใน นี่ทุกคน จะหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแค่ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย
ฝรั่งเออ
เหลือแค่ ข้างๆรถพี่น้องเหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือว่าหมดแล้วทุกคนนี่
เหลือแต่ เมื่อไรฝรั่ง
เหลือประมาณอ่า
พอดีเนาะหลอดใหญ่ครับพอดีเนาะ
พอดีเลยเหลือประมาณอ่ะ
พวกนี้สิเหลือเหลือบ่หลายเนาะ
หกเจ็ดกระสอบหรือประมาณนั้นแปดเก้ากระสอบประมาณนี้แหละพี่น้องที่เหลืออันนี้เป็นน้ำแข็งป่นน้ำแข็งหลอดน้อยนี่คือเหลือสองกระสอบนะฮะทุกคนนะ
มื้อนี้น้ำแข็งมันบ่หลายปานใดเด้
อันนั้นก็บ่ลังเตรียมไว้ให้เบายีเพื่อเรามาแล้วก็ปึ๊บแล้วก็เอาไปเลยจังซี่พี่น้องนะมันบ่ได้ยากนะทุกคนนะ เวลาเรามาปึ๊บก็เพิ่นก็เอาไปปั๊บเลยบ่ลังก็นั่งซะเมื่อยแล้วพี่นี่เพราะว่าบ่ลังใส่เรียบร้อยแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะมีโค้กมีน้ำแข็งลูกครึ่งนะพี่น้องนะ พอเป็นงานแล้วครับสบายนะทุกคน
ดังเลยคือว่า แต่ละมื้อนี่คือว่าบ่ได้เหยียบดินก็ว่าได้เนาะบ่ได้ดินบ่อยู่เทิงตลอดเนาะ
เออ
แม่นบ่
พอบ่ลังอยู่เทิงรถหกล้อตลอดมีแต่หมู่ส่วนมากก็หมู่แบกอยู่ลุ่มนะ
เพราะว่าบ่ลังนั่น เก่งเรื่องแบ่งเรื่องอันเนี้ยแม่นบ่เติมแม่นบ่
อ่าๆๆเพราะว่า
เรื่องเติมบ่ลังมักอยู่แล้วแม่นบ่เรื่องเติมอย่างนี้เนาะ มักเติมมักแบ่งเนาะ
<laughs> มักเติม
แบ่งเป็นเติมเป็น
<laughs> เติมเติมแนวแก้บ่แม่นเด้เติมแนวแก้ <laughs> อันนี้ก็เป็นชิ้น เป็นนั่นขาตั้งกล้องแต่งบ่ลังเด้อพี่น้องเด้อก็คือบ่ลังมัดใส่ลังน้ำนะฮะพี่น้องนะมัดใส่ลังน้ำปึ๊บเนี่ย
แล้วจังบ่ล่มแม่นบ่บ่ลัง
แล้วเอาขึ้นมาบาดนี้เอาขึ้นมาบ่ลังก็สิป้าโทรศัพท์ไว้บ่อนนี้ทุกคนนี่แล้วก็ถ่ายจังซี่มันก็จึงมีเวลาถ่ายให้เฮาหั้นนะทุกคนนะถ้าสิเฮาไปจับแบบนี้มันก็บ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องแบกน้ำแข็งแน่
สั่นเนาะสั่นเนาะ
จับน้ำแข็งมันช้า อ่า เบื้องหนึ่งแบกน้ำแข็งเบื้องหนึ่งอันนี้มันช้ามันบ่ทันจังซี่นะ หมู่บ้านพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านประชาชื่นทุกคน
ที่หมู่บ้านพี่เนาะ
ถนนอยู่ในหมู่บ้านนะทุกคนนะ
บ้านบ้านเฮาบ้านเฮานะหมู่บ้านบ้านเฮานะแม่ไปไปจึงปื้ออยู่
แม่นบ่
ฝรั่งเลย เออ ไปจึงปื้ออยู่เมืองเมื่อกี้น่ะปัสสาวะอยู่
เป็นหยังบ่มีต้นไม้บ่
ต้นไม้ก็มีแล้วมันแห้งมันแห้งแล้วมันแห้งเออน้ำหลัง
แห้งนะบ้านเฮาน่ะ
แห้งอยู่มันอ้างร่างกันให้น้ำกับน้ำกันตายเนี่ยหญ้ามันมันแห้งนะ
โอ้
ว่าบ้านนอกบ้านนาเฮาเป็นจังซั่นแหละเนาะ
เออ
แม่ไปใช้ทงมีแต่พุงงัวพุงควายเป็น บ่อีเมืองป๊อพุงงัวอยู่แถวหน้าบ้านบ่อีน่ะงัวเป็นพันบ่อีโอ้ยได้มื้อนี้เด้บ่อีว่ะ
เออ
เออ สิเลี้ยงงัวขายอย่างเดียวงัวเป็นพันแค่งานนึงได้งัวร้อยยืนอยู่
แนวมาแล้วเหรอ
อัน ยืนอยู่ถนนหนทางแน่มึงโป่งป๊อกว้างเนาะบ่หลังเอ้ยเออสบายหูสบายตาไปนิดนึงอีกได้ก็ม่วนนิดนึงอีกได้ก็ได้
ม่วนแล้วเขาว่าเป็นแนวนั้นมันก็ม่วนแล้วอันนี้คือแบบว่าตึกในห้องเช่ามั้งเนาะไอ้เนาะห้องเช่า
อืม เอออยู่แถวนี้บ่มีแต่ตึกสูงบ้านเฮาบ่มีตึกสูงเนาะนี่เนาะ
บ่มีแล้วบ้านเรามีแต่ต้นตาลเท่านั้นแหละคันสูงก็ได้
อืม
<laughs> ถ้าสิให้มันสูงก็บ่มีแล้วเฮ้ยตึกสูงเนี่ยนี่มันยากเลย นี่ทุกคน หมู่บ้านนะฮะทุกคนมาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลังในเด้อเด้อบ่าวหลังก็สิได้ไปส่งน้ำแข็งต่อแล้วก็เริ่มเลาะเข้าบ้านแล้วนะฮะทุกคนประมาณหกโมงบ่าวหลังก็เลิกงานแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวหลังขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวอิ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอลาลงแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย